สวัสดีครับ วันนี้ก็วันว่างๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ การเติมเงินนะครับ โดยไม่ต้องออกเกมนะครับ โดยไม่ต้องออกเกมจากเกม PB นะครับผมเอาจะมาดูตรงนี้ก่อน อย่างแรกคือ cash ในตัวเนี่ย คือ cash ในตัวของท่านเนี่ยต้องมีต่ำกว่าสุดคือ100นะครับ มีต่ำสุดคือ100ไม่งั้นเติมไม่ได้นะครับ โอเคทำไงขั้นแรก อย่างเช่นคุณก็ ย่อจอนะตอนนี้ตัวผมมีอยู่ 5,000 cash นะครับ ผมจะเติมเข้าอีก 50 บาท ก็จะเป็น10,000ใช่ไหมเราก็ เข้าไปที่เว็บเติมเกม Point Blank นี่ย่อจอก่อน นะครับ จากนั้นผมก็จะขอเติมบัตรนะครับ เติมบัตรเลยครับผม เติมบัตร เติมบัตร เติมเงิน ปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับ50 บาทเข้าแล้วนะครับ เติมแล้วนะครับ50 บาทเข้าแล้ว จากนั้นเราย้อนกดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับไปเว็บ Point Blank ปุ๊บ แล้วกด refresh ยอดเชล มาแล้วนะ 75 เชลนะครับผม ตอนนี้ในเชลของเราเนี่ยมี 75 เชลนะครับ เดี๋ยวดู Garena ของผมนะครับ มี 75 เชลนะครับ แล้วก็เราก็งั้นเรานี่ถ้าผมยังไม่ออกจากเกมนะครับ ยังอยู่ในเกมปกตินะครับ ยังอยู่ในเกมปกติ ยังไม่ได้ออกเกมไปไหนนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวเราก็ จากนั้น เราก็กดแลกเชลครับ เราก็แลกเลย75เชล กดแลกเชล แล้วกดโอเค เราแลกเชลปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราแลกเชลนะ ผมกดออก ออกเชลไปแล้ว กดออกเชลนะครับ จากนั้นมาเข้าที่คลังแสงครับ คลังแสงเนี่ย ตอนนี้ผมมีอยู่ 5,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้คุณดูนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าคุณมีตัง อยู่ในเกมแค่100เดียวนะครับ แค่100เดียวเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำให้คุณซื้อไอเทมนี้ครับ นี่ครับ mini bomb ครับ mini bomb ดูนะครับ คุณจับตาดูที่ cash ดีๆนะครับ ผมกดซื้อ mini bomb 1ชิ้นนะครับ ตอนนี้ลดเงินคงเหลือ 4,900 นะครับ ซื้อ เห็นไหมครับ นี่ครับ หยุดหยุดตรงนั้นนะครับ หยุดนะครับ หยุดทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับว่า cash เพิ่มมา เป็น 9,000 แล้วนะ เห็นไหมครับ แล้วกดยืนยันครับ แล้วผม200อันนี้ครับ ดู cash ครับ cash มาแล้วครับ 9,910 บาท เข้ามาในเกมนะครับ ง่ายๆครับผม ไม่ใช่เรื่องยากในการเติมเงินเข้าเกมโดยไม่ต้องออกเกมครับผม นี่เป็นเทคนิคในนิดน้อยๆครับผมที่เอามาสอนกันนะครับผม ยังมีหลายอย่างที่ ในเกม Point Blank ที่เรายังไม่รู้ครับผม ครั้งหน้าจะมาสอนอะไร เดี๋ยวติดตามชมวันนี้ สวัสดีครับ